Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์คริสต์มาสแห่งความเชื่อวันที่ สิบห้า คนเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้า ลูกาบทที่สองข้อแปดถึงเก้า ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขาและเขากลัวนัก เป็นเวลาหลายทศวรรษตั้งแต่สมัยของกษัตริย์เดวิดที่เบธเลเฮมเป็นศูนย์กลางของคนเลี้ยงแกะเสมอมา ภูมิประเทศที่เป็นเนินเขาเหมาะสำหรับการเลี้ยงแกะให้ฝูงแกะได้รับอาหารที่เพียงพอและปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาว และการที่เบธเลเฮมตั้งอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม เมืองนี้จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงแกะเพื่อถวายเป็นสัตวบูชาในพระวิหาร ฝูงแกะอยู่ใกล้กับเมืองศักดิ์สิทธิ์มากพอจึงเอื้อต่อความสะดวก แต่ก็อยู่ไกลพอที่กลิ่นและความวุ่นวายของการเลี้ยงสัตว์จะไม่ไปรบกวน คนเลี้ยงแกะเองก็มักจะถูกตำหนิและโดนดูถูกจากคนส่วนใหญ่ในสังคม ความจริงที่ว่าคนเลี้ยงแกะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้รับข่าวการประสูติของกษัตริย์ของชาวยิว จึงอาจฟังดูแปลกในหลายๆแง่มุม แต่หากเรามองด้วยเลนส์เดียวกับพระเจ้าแล้ว เรื่องนี้กลับดูสมเหตุสมผลยิ่งนัก คนเลี้ยงแกะอาจไม่ใช่กลุ่มคนที่กษัตริย์มักจะมาเกี่ยวข้องด้วย หากแต่พระเยซูทรงไม่ใช่กษัตริย์ทั่วไปของโลกเหล่าผู้เผยพระวจนะในอดีตเองก็ประกาศว่าพระเมสสิยาจะเสด็จมา ไม่ใช่เพียงด้วยสง่าราศีและศักดิ์ศรีแต่ด้วยความถ่อมสุภาพ ในเสคาริยาบทที่เก้าข้อเก้ากล่าวว่า โอธิดาแห่งซิโยนเอ๋ยจงชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง โอธิดาแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ยจงโห่ร้องดูเถิดกษัตริย์ของท่านเสด็จมาหาท่านพระองค์ทรงยุติธรรมและมีความรอดทรงถ่อมพระทัยลงขี่ลาและขี่ลูกลา นอกจากนั้นพระเยซูเองก็ทรงใช้คำอุปมาเกี่ยวกับผู้เลี้ยงแกะเพื่ออธิบายถึงชีวิตและพันธกิจของพระองค์หลายต่อหลายครั้งแม้กระทั่งในยอห์นบทที่สิบข้อสิบเอ็ดที่ทรงกล่าวว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะเปรียบดั่งลูกแกะที่ถูกเลี้ยงเพื่อวันหนึ่งจะถวายเป็นเครื่องสัตวบูชาในพระวิหารพระเยซูเองก็ทรงสละชีวิตของพระองค์เพื่อไถ่พวกเราให้รอดด้วยเช่นกัน สดุดีบทที่เก้าสิบห้าข้อหกถึงเจ็ดวงเล็บก มาเถิด ในเรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ และเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์หลักการสร้างสาวกสำหรับวันนี้ หากเรารู้ว่าเป็นเพียงคนเล็กน้อยและไม่สำคัญจงระลึกว่าคนกลุ่มแรกที่พระเจ้าทรงเลือกประกาศการประสูติของพระบุตร คือคนเลี้ยงแกะผู้เป็นกลุ่มคนที่เล็กน้อยในสังคมเช่นกัน สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เรื่องราวของคนเลี้ยงแกะที่ได้ยินข่าวประเสริฐเป็นคนกลุ่มแรกมีความหมายอย่างไรต่อชีวิตของเรา วันนี้ในฐานะผู้ที่นำข่าวประเสริฐไปยังผู้คนมากมาย เราควรมีท่าทีอย่างไรในการประกาศข่าวประเสริฐ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงประทานข่าวดีแก่ทุกจิตวิญญาณ ผู้ทรงนำการคืนดีและความชื่นชมยินดีแก่หัวใจที่เคยเป็นทาส เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงเห็นค่าคนเล็กน้อยเช่นเรา และวันนี้เมื่อเราได้รับข่าวดีแล้ว เราอยากจะเป็นคนนั้นที่นำข่าวดีของพระเยซูไปยังผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพระองค์ ขอทรงประทานความรักให้เต็มล้นในใจ เพื่อเราจะป่าวประกาศข่าวดีนี้ออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน